ครับการค้นหาพื้นที่ของเอ่อ วัดร้างหรือว่าโบราณสถานค่อนข้างที่จะ ลึกลับซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะฮะต้องวิ่งเข้าตรอกซอกซอยเล็กๆแต่ก็ต้องมานะฮะเพื่อ มาค้นหาวัดร้างหรือโบราณสถานที่ซ่อนตัวอยู่นะฮะใน บริเวณ ครับผมและนี่ก็คือเจดีย์วัดกระจีนะครับผม ซึ่ง ไม่มีประวัติบ่งบอกนะครับซึ่งเจดีย์วัดกระจีนี่ก็ได้รับการขุดแต่งบูรณะ ปฏิสังขรณ์แล้วนะครับผม ก็ประวัติความเป็นมาไม่ทราบนะฮะว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ฮะแต่ว่า ดูจากลักษณะของเจดีย์แล้วก็ น่าจะอยู่ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะอยุธยานี่จะมีแม่น้ำลำคลองเชื่อมต่อกัน เป็นเครือข่ายโยงใยเหมือนถนนในปัจจุบันนะครับผม ซึ่งถ้าเดินข้ามมาตรงนี้ก็จะเจอกับ โบราณสถาน อีกแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง ดูแล้วก็ รกร้างนะครับผมแต่ว่า ก็ยังพอมีรูปทรงอยู่นะซึ่ง ไม่มีชื่อบอกเลยนะครับเพราะว่าป้ายเป้ยนี่ไม่มีแล้วนะครับผม ซึ่งที่เห็นด้านหน้านี่ก็ ยังไม่ทราบนะว่าเป็นวัดอะไรนะฮะ แต่ก็มีลักษณะของอาคารนะครับผม ซึ่ง ก็มีเหมือนกับเป็นพระเจดีย์นะฮะ อยู่รอบๆของ อาคารโบราณสถานแห่งนี้นะครับผม ครับเดินเข้ามาก็ เป็นซากอาคารนะครับผม ซึ่งเป็น คาดว่าน่าจะเป็นวิหารนะครับ เพราะไม่เห็นแนวของเอ่อ ใบเสมานะฮะ ก็น่าจะเป็นวิหารนะครับผม ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะครับ ก็ เห็นเป็นรากฐานสมบูรณ์นะฮะ ซึ่งส่วนประกอบอื่นด้านหลังนี่ก็เป็นแนวของ น่าจะเป็นพระเจดีย์นะครับผม น่าจะเป็นพระเจดีย์ลายหรือว่าเจดีย์มุมประจำทิศนะครับผม ครับซึ่งพื้นที่ทางด้านข้างของวัดนั้นก็เป็นแนวลำคลองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคลองโบราณนะครับผม ซึ่งสมัยอยุธยานี่แนวลำคลองนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เพราะว่าอาศัยการเดินทาง ทางน้ำเป็นหลักนะครับผม
ครับผมซึ่งพื้นที่ของวัดโบราณแห่งนี้นะฮะก็ไม่ได้ปรากฏชื่อหรือว่ามีหลักฐานว่าสร้างเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าความเป็นไปได้ฮะว่าจะอยู่ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางนะครับ
ครับและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นโบราณสถานที่ เพิ่งได้รับการเผยโฉมขึ้นมานะฮะเมื่อก่อนนี้จะเป็นบริเวณนี้เหมือนจะเป็นโรงสีเก่านะฮะลองเดินดูรอบๆนะฮะ ก็เป็นพระเจดีย์แบบฐานสูงนะฮะ เรือนองค์ระฆังนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ เล็กนะฮะจะไม่อ้วนทุ้มถ้าเป็นอยุธยาตอนต้นนี่ตรงส่วนองค์ระฆังนี่จะ มีขนาดใหญ่หรือว่าอวบกว่านี้นะครับผม
ครับจากลักษณะขององค์พระเจดีย์นี้ก็คาดว่าพระเจดีย์องค์นี้น่าจะสร้างขึ้นมาในสมัยอยุธยาตอนต้นนะฮะถึงช่วงอยุธยาตอนกลางนะครับประมาณพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะฮะ ซึ่งลักษณะเจดีย์ที่สูงชะลูดแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับที่วัดกระจีที่ ไปสำรวจมานะครับผม
ครับผมแล้วก็พระเจดีย์วัดยักษ์นี่ก็เหมือนพระเจดีย์ทั่วๆไปในอยุธยานะฮะที่จะมีร่องรอยของการขุดหาสมบัตินะครับผมหรือว่าขุดกรุนั่นเองจะเป็นลักษณะที่ถูกเจาะองค์ระฆังแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกันนะฮะส่วนใหญ่ในเจดีย์ใน อยุธยาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับจากลักษณะที่มีการตั้งพุทธรูปที่เอ่อแล้วก็มีชื่อนะฮะ มีชื่อด้วยนะว่าวัดยักษ์นะครับผมก็ แสดงว่ามีการดูแลนะฮะของกรมศิลปากร ที่ว่ามาดูแล โบราณสถานตรงนี้นะครับผม